ค่ะพ่อพร
ฮัลโหลครับ
ค่ะว่างใดค่ะ
เออนั่นแหละผมมันมันข้างบนมันมีอยู่สองสูตรที่เดินดีๆอ่ะ มันมีได้มาอีกสูตรหนึ่งอ่ะมันเดินดีแล้วมันมัน
อืม
จับใส่กันยิ่งกันแล้ว มันก็มี มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสี่ถ้าเป็นเจ็ดก็มีเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามได้แค่นี้แล้วก็แปดก็แปดสองแปดสาม ถ้าเป็นเก้าก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่มีแค่นี้อ่ะ แต่ที่นี่ผมมาไล่ไล่ไล่เบิ่งแล้ว
อืม
มันไปเด่นที่หกหนึ่ง
หกหนึ่งตัวเดียว เก้าหกหนึ่ง
ฮะ
เก้าหกหนึ่งบ่เบิ่งหนึ่งหก
ครับ
บนอย่างเดียวเนาะ
ครับ บนอย่างเดียวบ่บ่บ่เกี่ยวกับล่างครับ มันมีสองสูตรที่เดินดีๆครับเนี่ยที่ผมส่งไปให้อ่ะ
ล่าง อืมอืม
มันสิบ่มานำกัน แต่ละฟังมันสิมาได้ฟังละโตแล้วเอามาประกบคู่แล้วมันสิได้อยู่จักชุดไอ้นี่
ค่ะ
สามหกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามชุดอ่ะ
ค่ะ สิบสามชุด
แต่ว่าผมตัดแล้ว ผมเบิ่งแล้วมันเหลืออยู่ขันมันเป็นไอ้เหลืออยู่หนึ่งหกชุดเดียวแหม
อืม
ส่วนที่เก้าสี่ก็ นี่มันมีแกนหนึ่งของผมมันเพิ่งได้เพิ่งไอ้ เขาเพิ่งส่งมามาเบิ่งแล้วมันไปดับสี่กับเก้าหลักสิบนะงวดที่แล้วก็ดับสี่กับเก้าหลักสิบ
อืม
แต่สมมุติว่ามันบ่มามันมันมันก็สิบ่มานำกันนะมันมานำกันบ่ได้สี่กับเก้าอะ
เจ็ดสิมาอยู่หลักร้อยบ่เก้าเก้าเก้าหนึ่งหกเนาะ
มันก็เลย เก้าหนึ่งหกครับตัว
อืมก็งามอยู่
แต่ว่าอันสองโตมันก็เป็นหนึ่งหกนั่นแหละ
ค่ะ
เบิ่งแล้วสีเด่นสีเบิ่งแล้วสีงามก็สู่โตอยู่จังเจ็ดสองเจ็ดสามสิผมก็ว่ามัน
ค่ะ
มันถึงอันนี้ไปก็ซื้อบ่ได้ดอก
บ่งามบ่ ค่ะ
แต่ว่ามันให้เด่นมันส้นมันก็ส้นเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามอะไรแรกพูดถึงเลขนะมันก็ส้นเจ็ดนั่นแหละแต่ที่นี่มันผมเบิ่งแล้วมันก็ยากอยู่
ค่ะ
มันก็ดับอยู่แต่มันสิดับอยู่บ่ท่านล่ะ
หนึ่งหกเขาเจ้าก็การันตีว่าบ่ออกบ่มา
แม่นบ่
แม่น เจ็ดสองก็การันตีว่าบ่มาบางเซียนเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งก็บ่มา ว่ามักตัวใดมักหกหนึ่งเขาเจ้ามาให้มาแรง
มัน
รับประกันเลยว่าบ่มาเพิ่นว่าอ้าว
มันก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน
บ่
แล้วแต่มันมันแล้วแต่ละสูตรมันบ่คือกันนะคนเฮามันหลายสูตร
แต่ว่าว่า ว่าสิซื้อหกหนึ่ง
มันมักบ่คือกันแต่ตอนแรกผมก็เบิ่งอยู่ผมก็ว่าหกหนึ่งบางทีมันก็บ่น่าได้มาเบิ่งไล่ไปไล่มามันก็เด่นหนึ่งอยู่คือกันเด้
ถ้าสองสิมาได้บ่
เลขมันก็มีเด่นหนึ่ง
ถ้าสองสิมาได้บ่สอง
ฮะ สอง สองอยู่นี่มันมีได้ชุดเดียวคือแปดสองแหมแปดสองมันก็บ่ขอคู่แหม
อืม สองหกก็มีคนให้มาหลายตัวอยู่
สองหกของผมมันมันขันตามสูตรผมเนี่ยมันบ่มานำกันเลยมันสองหกบ่ได้เจ๊แดงศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดนี่ขาดบ่ได้เลยเนี่ย
อืม
ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดนี่ของผมนี่ส้นกันอยู่สามสี่สูตรคุณนะตกตกตกตัวเนี่ย
เป็นศูนย์หกมาได้
มันตกตัวเดียวกันนะ
เป็นศูนย์หกมาได้แม่นบ่
ศูนย์หกมาได้อยู่ครับมันมีนี่นะที่ผมส่งไปค่ะถ้ามีหกขันมากหกก็มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสี่แค่นั้นล่ะแต่ว่าหกหกศูนย์ก็หกสี่ผมตัดแล้วนะหกศูนย์ศูนย์
เจ๊แดงว่า
ศูนย์หกสี่ของผมมันบกอกคูนั่น ก็ตัดออก
เจ๊แดงว่า
มักตัวใดมักตัวใดอยู่เนี่ย
เจ๊แดงว่าศูนย์สิบ่มี
มันศูนย์มันก็มีเซศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์เก้ากับบ่แมนเก้าศูนย์หนึ่งสองกับบ่กอคู่
อืม
มันเก้าสี่บ่กอคู่แล้วเก้ากับบ่มีคือกันแปดสองแปดสามบ่กอคู่กับบ่มีคือกัน ศูนย์นี่ก็ได้แค่ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์ห้าศูนย์กับบ่มานำกันอีก
อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่กับบ่มานำกันเจ็ดเจ็ดมันเลยมีได้แค่สองชุดมีเจ็ดสองกับเจ็ดสามแค่นั้นเอง แต่สมมติว่าเจ็ดสองเจ็ดสามเฮาบ่เอาแล้วมันดังแล้วมันมันซื้อบ่ได้แล้วมันก็เหลืออยู่หกตัวเดียวเนี่ยมันมีหก
สุด อืม
ศูนย์หกหนึ่งหกสี่เนี่ย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์หกหนึ่งมันหลายกว่าเด้มันเด่นกว่าเด้
อืม
ตัวอีกสองงวดมันมีศูนย์กับหนึ่งมาตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งยี่สิบยี่ยี่สิบเจ็ดงวดมันมีหนึ่งกับสอง
ซุ่มหลายๆตัวนี่
ตัวหนึ่งมันก็สี่สิบงวดมันก็ศูนย์ อืมมันศูนย์หนึ่งสองมันก็มาตัวหนึ่งอีก อีกตัวหนึ่งก็บ่ทันผิดเลยมันก็สี่สิบแปดงวดมันก็ได้ศูนย์หนึ่งสามเนี่ยมันก็มาตัวหนึ่งอีก แล้วก็ศูนย์หนึ่งสองอีกก็ หกสิบหกงวดสิบหน่วยบังคับสิบหน่วยก็เก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยมันก็มามันก็ติดหนึ่งเท่านั้นล่ะ ศูนย์หนึ่งสองอีกหนึ่งสองสี่อีกก็เจ็ดสิบงวดพุ่นนะ
อืม
มันเด่นมันเด่นมันก็เด่นหนึ่งพูดถึงเด่นหนึ่งมันก็เด่นหนึ่งอยู่แล้วหนึ่งสองหกเจ็ดก็ขาดได้อีกก็มันก็ส้นหนึ่งเฮ้อพูดถึงส้นหนึ่งอ่ะ แต่ว่าหนึ่งมาเนี่ยผมว่ามันหกหนึ่งอ่ะเด่นที่สุดเลย
ก็ หนึ่งเนาะ หกหนึ่งบนหกหกหนึ่งบน
ครับครับ
บ่อยู่ล่างเนาะ
หนึ่งหกหนึ่งหก มันจะเป็นหนึ่งหกบ่เกี่ยวกับกับล่างครับเฉพาะเฉพาะบนอย่างเดียวเนี่ย
หนึ่งหก บ่ อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นหนึ่งหกเนาะ หนึ่งหกเก้าหนึ่งหก
ครับครับมันสิหกสองบ่ได้เด้อเจ๊มันสิหกสองหกไอ้สามหกห้าหกเก้านี่บ่ได้เพราะว่าเลขตัวที่มันขาดบ่ได้เลยคือศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดเนี่ยแถวแถวที่หนึ่งอ่ะสูตรที่หนึ่งอ่ะ
อืม อืม
เพราะว่าตัวนี้มันส้นกันอยู่สี่สูตรสามสูตรสี่สูตรมันเจ๊แดงมัน มันแปดสิบหกงวดอยู่สองสองสูตรแปดสิบงวดอยู่สูตรหนึ่งเนี่ยมันมาตกตัวเดียวกันหมดเลยเนี่ย
อืม
มันเป็นเลขตกตัวเดียวกันเลยมันสิขาดว่าได้
สองศูนย์มันก็มาหกหนึ่ง
ครับ
หกหนึ่งอยู่คนละฝั่งพร้อมเนาะหนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับ ครับมันอยู่คนละฝั่งเหมือนทั้งคันเฮาจับหกเฮาก็มาใส่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่
อืม เจ็ด เจ็ดสองมันคือมาอยู่สันเทิงบนเทิงล่างเทิงสองสูตรอยู่
เจ็ดสองมันมีเด้มันมีมันมีศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดนี่ก็มายิ่งสองสาม
อืม
ห้าหกเก้า คันเจ็ดอีกแกนนี่ก็ศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดเด้มันมาส้นมันมันมันมาส้นสองกับสามเด้
อืม
มันก็สิได้เจ็ดสองกับเจ็ดสามแม่นบ่
อืม
มันเป็นหวยคนละฝั่งอ่ะนะ
ค่ะเห็นอยู่เจ็ด
คันเฮาจับเจ็ดเฮาก็มาใส่สองสามห้าหก
เจ็ดสี่เจ็ด
และอีกแกนอีกอีกสูตรหนึ่ง
สาม
สูตรที่สองกับศูนย์หนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันมาส้นสองกับสามมันก็สิได้เจ็ดสองกับเจ็ดสามแค่นั้นเอง
อืม อืมโอ้ส้นตัวเทิง
ก็มาเนี่ยที่ที่ที่อยู่เนี่ยที่ผมดึงดึงไว้เนี่ยไอ้ทั้งหมดสิบหกเก้าสิบเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสูตรนี่สิบสองชุดนี่บ่ ว่าบ่ผิดหรอก ข้างบนวันเนี่ย
ๆสองสามไปชนกันกับข้างเทิงห้าห้าบ่ชนหกห้าหกเจ็ดพ่อพรว่าเลขสิมาหาบ่เดี๋ยวนี้ หึ
นะ
พ่อพรว่าเลขสิมาหาบ่ ห้า
บนเหรอ
ห้าสิมาบ่จ้ะบน
หาดิ
ค่ะ
ผมว่ามันหามัน มันก็สิลงหาอย่างล่ะคันหาของผมมันก็มีหาศูนย์หาหนึ่งหาสี่ได้แค่นี้ไหม
เจ๊แดงว่าบ่มาเขาเจ้าว่ามาหา
แต่ที่นี่หาศูนย์กับ
ห้าห้าแปดห้าเก้า
หาแปดหาเก้าของผมมันอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย
อืมบ่มาเนาะ
เนี่ยมันอยู่ฝั่งเดียวกันมันมาบ่ได้หาแปดหาเก้าถ้ามาหามันก็มีหาศูนย์หาหนึ่งหาสี่ได้แค่นี้ ถ้าหาศูนย์หาหนึ่งหาสี่บ่ได้ก็คือบ่มีหาเลย
อืม อืม เนาะบ่เลขเจ๊แดงก็บ่มักเลขมีห้ามีศูนย์ในงวดนี้
หาก็ศูนย์มันก็ถามว่านี่บ่มันก็เปอร์เซ็นต์หน่อยถามว่าดับบ่มันไอ้ไอ้มันบ่เกาะคู่น่ะนะมันบ่มานำกัน
อืม
ศูนย์ห้ากับบ่ศูนย์สามห้ากับบ่มานำกันของผมมันก็มีอยู่ ศูนย์ก็มันก็มีหายศูนย์หายศูนย์ก็สองหายศูนย์ก็สี่ หายสามหายแปด
อืม สี่ก็หายบ่
ผมว่า น่าเลขมันหายเลขตัวที่มันหายนะที่ยังบ่ทันผิดมันสิผิดคือว่าผมก็บ่รู้คือกันแต่ว่าที่ผ่านมามันบ่ทันได้ผิดนะ
อืม หายศูนย์ หายศูนย์หายสี่หายแปดบ่
ครับครับหายศูนย์กับสองอีกสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งหายศูนย์กับสี่อีกสูตรหนึ่งหายแปดอีกสูตรหนึ่งหายสามสินะ
เอา อ๋อ อ๋อ
แต่ละสูตร
สามนี่ก็สิหายดอกเจ๊แดงว่า
มันเลยเป็นหายร่วมกันละศูนย์ ศูนย์ตัวนี้บ่น่ามีหรอกเจ๊แดงบ่น่ามี
นะวันนี้บ่น่ามีศูนย์คือกันล่ะปู่ไอ้เป็นพระพรเขาเลขเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เขาเจ้าดังมาหลายเด้เจ็ดศูนย์นั่นน่ะเจ้แดงคือบ่มักแท้น่ะ
เจ็ดศูนย์บ่แม่นบ่บ่น่าสิแม่นน่ะเจ๊แดงเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เจ็ดศูนย์นี่บ่มานำกันเพราะว่าแปดตัวอีกอันหนึ่งหลักสิบของผมมันมีหายเจ็ดกับศูนย์เลยมันสิบ่มานำกันเลยนะ
เนาะ ค่ะ เออ
จังเจ็ดสี่จังซี้มันหายเจ็ดกับสี่หลักหน่วยจังซี้มันสิบ่มานำกันเลยอ่ะยังมาได้ก็มาได้แค่ตัวเดียวจังซี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหลักสิบอีกอันหนึ่งของผมมันก็เดินมายาวมันเป็นเป็นร้อยร้อยร้อยกว่างวดนั่นมันก็หายศูนย์กับเจ็ดจังซี้มันหามันหายสองตัวจังซี้โอกาสมันสิมานำกันนี่มีแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
อืม อืม อืมแสดงว่าเจ็ด
ตามสูตรแล้วมันสิบ่มานำกันเลย
เจ็ดอาจสิบ่มาพร้อมเรื่องวันนี้แมันบ่ หกมาแท้แน่นอน
คันเจ็ดสองเจ็ดสาม คันเจ็ดสองเจ็ดสามบ่บ่ บ่ได้แล้วก็แสดงว่าเจ็ดนี่บ่มีเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ที่แรกผมก็
ขอบคุณมากค่ะพ่อพรงามอยู่
ผมก็สงสัยผมก็สงสัยเจ็ดอยู่เด้ ตื่นมามื้อนึงไอ้ตื่นมามื้อนึงดึกๆมันไฟอีหยังซั่นนี่ มาเบิ่ง power bank ของผมหนึ่งมันน่ะเป็นอันเก่านะมันมันแตกแล้วมันแตกแล้วบัดนี้ผมก็บ่ใช้ผมก็วางถิ่มไว้มันไฟอีหยัง
อืม
เอาลุกขึ้นมาเบิ่งเอา มันไฟ power bank ตัวนี่ มันคือมาติดอยู่ซื่อคือติดว่างว่างถิ่มไว้ตั้งดนแล้วนะ
อืม อืม
มันมาเบิ่ง บัด มาแดงอยู่บัด เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แบบนั้นละเจ็ดสิบสองครับเป็นจังซี่วะ
อืม อืม
สงสัยเจ็ดสองอะไรมันก็เจ็ดสองก็ ถูกยาก
<laughs> เจ็ดสองมาหลอน
นี่ยิงกับมักสองอยู่วะเพราะว่าสองก็หามัน เจ็ดสองมาหลอน
เจ็ดสองมาหลอน <laughs> ค่ะ
ที่แรกผมก็ว่างเจ็ดที่แรกผมก็ว่างเจ็ดสองเนี่ย
ค่ะ
พอดี เบิ่งคลิปเจ๊แดงแล้วมันมาดังดังแล้วผมก็เลย
อืม
บ่เอานะของผมมันก็มีหนึ่งสองเจ็ด
อืม
มันก็บ่เกาะคู่มันก็มีนะแล้วก็สี่กับเจ็ดบ่เกาะคู่จังซี่ก็มีผมก็เลยว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยซะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบ่มัก ผมก็เลยบ่เอาไว้ตอนแรกผมก็เล็งใส่เจ็ดสองตัวเดียวแหละตอนใหม่ๆอ่ะเจ็ดใหม่ๆอ่ะ
แม่นเนาะไผก็เจ็ดสองคือกันเด้
ผู้ใดก็เจ็ดสองผู้ใดก็เจ็ดสองตายแล้วบัดนี้วะ
บัดโค้งสุดท้าย
ก็สิว่าก็สิว่าเฮ็ดไปก็คือคือเพิ่นเอาเลขเพิ่นบ่ว่า
เที่ยมาอีหลีคนสิฮ้องโอ๊ยซั้นแหล้วซื้อบ่ได้เนาะ
ของผม เออถ้ามาอีหลีก็ปล่อยมันมาซะมันซื้อบ่ได้ถึงว่ามามันก็ซื้อคนละฟังของผมนี่สอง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 ชุดเนี่ยบ่หลุดดอก
เอา อืม บ่หลุดเนาะ
บ่หลุดบ่หลุดเดินยาวผมเบิ่งแล้วผมเช็คเบิ่งแล้วเช็คแล้วเช็คอีกเยอะ
ค่ะ โอเค ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด แปด
แปด
สองสามห้าหกเก้า
ครับมา ครับครับมาได้ฟังละโตครับ
แล้วก็ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกฝั่งศูนย์
ครับ
หนึ่งสองสามสี่นะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเฮามาโยงกันจำสมมุติเฮาจับหาจังซี่แม่นบ่มันก็สิได้หาหนึ่ง
อืม
หาไอ้หาศูนย์หาหนึ่งหาสี่ได้แค่นี้แม่นบ่ล่ะ
ศูนย์ห้าหนึ่งบ่
ถ้าจับหา
อืมถ้าจับเจ็ดเด้
ก็จับเจ็ดมันก็ได้แค่เจ็ดสองเจ็ดสามแค่เนี่ย
อืมก็จับหก
มันได้สองหาง
ก็หก
จับหกก็ได้หกศูนย์หกหนึ่งหกสี่ได้สามหาง
โอ้คนมัก
สามชุด
คนมักห้าแปดห้าเก้าสิบ่มาแม่นบ่
ห้าเก้านี่บ่ต้องไปซื้อเลยแปดตัวของผมอีกสูตรหนึ่งมันหายหากับเก้าบ่มาน้ำกัน
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
หาหกเจ็ดแปดเก้านี่มาได้แค่ตัวเดียว เจ้แดงผมรับรองได้เลย
ค่ะค่ะ ค่ะพ่อพร
คันมาสองตัวตัวหนึ่งอยู่หลักร้อยได้แต่ว่าคันสิบหน่วยนี่ผมว่าพ่อแม่นนะ
ค่ะ โอเค โอเคขอบคุณหลายๆค่ะพ่อพรให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ
ครับ ครับครับไปพิจารณาเบิ่ง
ขอบคุณมากๆค่ะพิจารณาพิจารณาได้ก็เอาไว้อยู่ดอก
นะ นี่สุดท้ายครับสุดท้ายโค้งสุดท้ายคักแล้วล่ะเนี่ย
โค้งสุดท้ายเนาะ นี่
ครับครับ
เก้าหนึ่งหกหนึ่งหกตัวเดียวเนาะบน ค่ะขอบคุณค่ะพ่อพรสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ